I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in
หนีฮาวหนีฮาว ถ้ามึงเห่ากูหนี
เฮ้ยไม่ใช่หมา
อ่าสวัสดีครับผมก้องทรงเอนะครับผมอ่า
เออ
นี่วันนี้ก็จะมาแบบของคลิปที่แล้ว
อ่า
อ่าจะมาทำเมนูจากคลิปที่แล้วนะที่เราไปล้วงสูตรลับจากป๋ามา
อ่า ป๊าป๊าอ่า
คนไทยเรียกเกากี้เกากี้อ่า
อ่า
คนจีน
แต่คนจีนก็เรียกเกากี้เหมือนกันเพราะว่า
แหม
อ่าก็เป็นมักกุเต๋อ่าหรือเรียกกันว่ากระดูกหมูตุ๋นยาจีนนี่เราก็ใช้เป็นกระดูกหมูอ่อนนะซี่โครงหมูอ่อน
เออ อ่า อ่า
อ่าซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนอ่ามักกุเต๋
อ่า อ่าจริงๆมันใช้อะไรก็ได้เชื่อป้าป้าผมเคยทำเอางูหลามอ่ะ
อ่า เหรอ
เอองูหลามตัวใหญ่ตุ๋นยาจีนอะเหนียว
ว่าเริ่มคบไม่ได้แล้ว นี่มีให้ไอ้นี่มาด้วยนะนี่พวกเครื่องยาจีน
นี่
นี่ก็มีอันนี้เก๋าอะไรวะ
เกาเกากี้
อันนี้เก๋ากี้
อ่า
เก๋าจัง
ไม่ใช่
เก๋ากี้นะครับอันนี้อะไรปักขี
เออ อ่า
ห่วยซัวอันนี้
ตังเตรียม
ตังเซียม
อ่า
อ่าก็มีนี่ครับเครื่องตุ๋นยาจีนแล้วก็มีนี่ครับเห็ดหอมเกาหลี
อ่า
นี่พวกนี้ซื้อที่แมคโครได้แต่ว่ามันจะขายเป็นห่ออันนี้ก็เป็นห่อ
แพ็คแพ็ค
ของเขาเลยอันนี้ก็เป็นห่อของเขาของเขาก็แพงอยู่
อ่า ใช่
หลายหลายร้อยอยู่อะห่อหนึ่งห้าห้าหกร้อยแต่ว่ามันทำได้เยอะป๋าก็แบ่งให้มาไง
แต่ทำได้เยอะ ครับ อ่า
นี่ก็แบ่งเท่ากับแบบว่าหม้อหนึ่งพอดีป๋าบอกตวงให้พอดีเลยหมูสองโลครึ่ง
อ่า
มันจะพอดีอ่าใช้เนื้อน่องลายก็ได้ถ้าเป็นใครทำเนื้อหรือว่าเป็นไก่อะไรเงี้ยไก่ก็จะเร็วหน่อย
อ่า
ก็มีรากผักชีพริกไทยคนอร์ส่วนกระเทียมนี่ไม่ได้ใช้ผมผมลืม ไม่ได้ลืมขาดนะลืมเกิน รอบนี้เกิน และส่วนเครื่องปรุงก็นี่เลยเกลือกับซีอิ๊วขาว
แค่นี้เลยจะใส่ซอสหอยก็ได้นะ
แค่นี้ แล้วก็ซอสหอยก็ได้อ่ะผมจะใส่เราจะใส่ซอสหอยไปด้วยหมูสองโลครึ่งห้าร้อย
หน่อยนึง อ่า โอ้โห
หม้อนี้ถ้ารวมค่ายาด้วยนี่แบบว่า
เป็นพัน
เออแต่ดีแล้วเราได้ยาเครื่องตุ๋นยาจีนมาฟรี
เออ
อ่า
ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดู
อ่าใครยังไม่ดูนี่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 เห็นไหมเนี่ยตรงนี้เข้าไปกดดูคลิปที่แล้วมันจะได้ต่อเนื่องกันนะ
อ่า อ่า
นี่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 
ไหน
นี่นี่ดูดูดู
ไหน
นี่เห็นป่ะ
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ยกดเลยเนี่ย
อ๋อ ติ๊ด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 เออ
เออกดกดตรงนี้นะ
เออ
อ่าเดี๋ยวดูนี้จบไปกดก่อนก็ได้เดี๋ยวไปดูที่อันนู้นก่อนแล้วก็มาดูนี้ต่อ
อ่า
มันจะต่อเนื่องกันโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่ม ขั้นตอนเลย
เครื่องยาจีน
เครื่องยาจีนล้างน้ำแช่น้ำให้ก่อน
อ่า
นี่ทั้งหมดเลย ใส่ไป ลงไปเลยทั้งหมดเลยอึ้งนี่ ส่วนเห็ดนี่แล้วแต่ชอบนะ
ครับ
ป้าบอกว่าใส่เท่าไหร่ก็ได้
ใช่
ใส่เยอะมันก็อร่อยนี่เราจะแช่ไว้ก่อน เราล้างหน่อยโอ้โหลืมแล้วตัว
อย่าลืมนะลืมตัด
ถุงมือ
อ๋อ เออไม่เป็นไร
เขาเรียกอะไรนะตัว
ตังเตรียม
นี่ตังเซียม
เออกรรไกรตัดไหม
นี่ก็หั่นเป็นสามท่อนเดี๋ยวก็ใส่เข้าไปผมจะเอาแต่รากผักชี เราไปตำนะ
อ่า
พริกไทย ผมใช้ประมาณนี้นะ
ครับ ประมาณนี้
อ่าใส่ประมาณช้อนหนึ่งอะ
เท่าไหร่ไม่รู้ดูเอา อ่า
แล้วแต่คนชอบอะนะ
ใช่ใช่
พริกไทยก็ต้องอย่างนี้นะโคเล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 
นี่คนเร็วเลย
ก็ส่วนเมนูที่เพื่อนๆขอเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยทำไปเรื่อยๆนะเพื่อน
ใช่
บางทีอันไหนมันไอ้นี่ก็ขอโทษเพื่อนด้วย
ครับ อ่า
กุ้งถังเหรอ
กุ้งถังกุ้งถัง
กุ้งถังเห็นขอมาเยอะเลยนะ
ใช่
แล้วมีมาทวงเลยนะ ขอไปหลายคลิปแล้วยังไม่ได้เลยพี่
เออเดี๋ยวทำให้เลย
ได้เดี๋ยวทำให้คือผมไม่ได้คิดไว้ก่อนเลยนะว่าคลิปนี้จะทำอันนี้อันนี้อันนี้
นี่นี่มีตารางงานนะครับกล้องตรงเอ
คือ พอถึงวันก็ทำที่อะไรก็ทำ
กล้อง มีตารางงานนะแต่ว่าไม่ได้เขียนว่าเออจะทำอะไรก่อนอะไรหลัง
อ่าคือพอถึงวันที่ที่เราจะถ่ายทำอ่ะ
อ่า
ไอ้เหี้ยไม่รู้ทำอ่ะทำนี่แล้วกันก็วิ่งไปซื้อไม่เคยเห็นว่าเตรียมไว้แบบเตรียมวันนี้แล้วถ่ายอะไรเงี้ยไม่มีอ่ะ
จริงๆจะทำเนื้อน่องลายนะ หาซื้อไม่ได้
ใช่ แต่เนี่ยเห็นว่าพอตั้งใจที่จะทำเนื้อน่องลายมันก็หาไม่ได้ไม่มี
เออ
อ่าโอเคเดี๋ยวผมจุดไฟไว้ก่อนเลยโอเคเดี๋ยวเราก็ตุ๋นไฟไว้ก็ใช้คะนอเนี่ย
เออ เราทำหมูใช่ป่ะแต่เราใช้คานอไก่
ทำหมู คะนอไก่ เผื่ออิสลามกินได้ไงเราก็
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยโห
คะนอไก่ไป แต่ว่าทำหมูนะอิสลามกินได้
เออ แต่แต่เราใช้คานอไก่
คะนอไก่กินได้แต่ทำเป็นหมู
อ่าโอเค
มันยังไงวะตาบอกสองก้อนเราใส่สามก้อนแล้วกัน
เออ
น้ำก็ดูเอานะครับพอประมาณเพื่อนถ้าใครดูคลิปที่แล้วอ่ะ จะรู้สัดส่วนมาดีที่ป้าบอก
อ่า
อ่าทำตามสัดส่วนป้าก็ได้ขนาดหม้อขนาดอะไรพวกนี้
ถ้ายิ่งตุ๋นนานยิ่งดียิ่งแบบ
อ่าวันนี้ใครดูมีจะตุ๋นนู่นน่ะหลายๆชั่วโมงอ่ะเมื่อสักสามทุ่มอ่ะค่อยกินกัน
โอ้โห
ใครดูเอาจริงๆใครดูดิ
ยังไม่ได้กินข้าว
เออรอนะกินสามทุ่มอ่ะสวย ถ้าหิวไปหาซื้อข้าวกินก่อนเลย โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนี่หว่า
ทำง่ายแค่มันตุ๋นนานเฉย
นี่เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ลงไป เดี๋ยวใส่หมูลงไปก่อนแล้วค่อยใส่เครื่องยาจีน
ๆครับ
ผมก็จะใส่หมูลงไปนะครับ โครงหมู วันนี้ก็ไม่ได้ใส่ถุงมือนะลืม แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกผมล้างมือแล้ว เมื่อวาน นี่อ่าสองโลครึ่ง
ครับ
สูตรนี้ ซี่โครงหมูนี่ผมก็ให้เขาหั่นมาให้เลยนะ
ครับ
บอกให้เขาตัดมาให้เลยแล้วก็บอกเขาเลยว่าเราจะเอาไปตุ๋นเขาจะหั่นมาให้แบบชิ้นใหญ่หน่อยต้มเนี่ยไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นใช้เตาเตาถ่าน
ครับ อ๋อ
เพราะเราจะตุ๋นไปนานๆตุ๋นเรื่อยๆไงเพราะว่าถ้าใช้แก๊สนี่แก๊สแม่ง
ได้ งั้นเปลืองแก๊ส หมดแน่
เอ่อแก๊สเราไว้ทำอย่างอื่น
อ๋อ
เห็ดหอมเราก็นุ่มแล้ว
นุ่มยัง
นุ่มแล้ว
มีมีเชื้อจีนไหมพี่กองมีเชื้อจีนไหม
มีนิดหน่อย
เออมีนิดหน่อย <laughs> แต่หายแล้ว
หายไปแล้ว โรยเกลือลงไปก่อน
มันช้อนหนึ่งวะ
พอ เดี๋ยวถ้าเราไปชิมนะไม่พอเราค่อยเติม
ใช่มันเติมเติมลดลดได้
อ่า ส่วนนี้เราก็ ปล่อยมันเลยไม่ต้องไปทำอะไร
ครับเดี๋ยวรอช้อนฟองออกก่อนเลย
เดี๋ยวมันจะ พอนี่เราค่อยมาช้อนฟองออก อ่ะโอเคก็แค่นี้ครับเรียบร้อยเราก็รออย่างเดียว
ครับ
ตุ๋นไปเรื่อยๆครับแล้วเก็บไว้กินได้นานด้วยโหแล้วบำรุงโคตรดีเลยให้คนปงคนป่วยนะก็ตอนนี้
ใช่ หนูยายสีหอนาฬิกาป่วยเป็นฤทธิ์สีดวง
อ่าใช่ไอ้สีหอนาฬิกานี่ป่วยเป็นโรคฤทธิ์สีดวงลูกตรงนี้
อ่า นี่นี่กินตุ๋นยาจีนเข้าไป
กินตุ๋นยาจีนกันกินกระดูกหลวงพ่อเข็มไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวแกผมสั้นๆน่ะใช่ไหม
เออผมยาว
ผมยาวเหรอไอ้มีผัวใช่ไหมมีผัว
มือโสด
ตัวเด้อ
เออนานแล้ว
อ่าตามนั้นน่ะ
อ่ะ
โอ้ยนี่ก็กลิ่นกลิ่นหอมเลยนะเพื่อนแต่ช่วงนี้ผมก็ทำคลิปอยู่บ้านไม่ยังไม่ค่อยได้ออกไปไหน
ครับ ครับ
ออกไปไหนมาไหนก็ยากลำบากนะเพราะว่ามีลูกด้วยอะไรด้วย
ครับ
รู้แล้วไอ้ถวย
อะไร
จะทำอะไรแจก
ทำเลย
ข้าวผัดข้าวผัดปู ข้าวผัดปูข้าวผัดกุ้งผัดทีเดียวท้ายใหญ่ๆ
อ่า อ่า
แล้วโอ้โหพี่ผัดข้าวผัดแม่งโคตรซิ่ง
จริงอ่ะเอ้ยพี่ก้องทำกับข้าวทำข้าวผัดเนี่ยอร่อยสุดๆแล้ว
เออ ข้าวผัดเนี่ยข้าวผัดไส้กรอก
อ่า
ต้นทุนน้อย
ได้
ถ้าเป็นปูมันจะแพงแต่ก็อยากให้เขากินของดีๆปูแม่งเลย
แพงหน่อย อ่า
อยากให้เขากินของดีปูด้วยไส้กรอกด้วยไหม
ครับ
อยากให้เราทำนะ
อืม
ดันมาไม่ต้องดันก็ทำ นะเดี๋ยวแล้วผมจะไปจุดเตาถ่านรอถ้าให้มันเดือดสักพักหนึ่งผมจะเปลี่ยนเตา
<laughs> อ่า ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกัน แทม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 
เว้ย
นี่ นี่มาแล้วมาคุยเราเราช้อนฟองออกหน่อย
น้ำจะได้แบบใสๆน่ากิน โอ้ย ถอดเสื้อด้วย
เป็นไรอ่ะ
กระเด็น
นะเริ่มแบบด้วยนี่แล้วพอฟองออก
ใส่
ก็นี่เลย
ซีอิ๊วขาว
ประมาณนี้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวไม่พอเราก็มาเติม
มันเค็มไปแล้วก็เติมน้ำแค่นั้นแหละ
นี่ผมจะใส่ซอสหอยด้วยป้าบอกไม่ต้องใส่ก็ได้
อืม
หรือใส่ก็ได้โอเคแค่นี้พอ
ครับ แค่นี้เองใส่สามอย่าง
อ่า
นี่เราก็จุดเตาไว้แล้ว
อ่าเมื่อกี้ก็จุดเตาไปแล้วหอม
หอมนะ
อยากรู้อ่ะขอลอง
ฮะ
ขอลองชิม
พอดียัง
มันมีกลิ่นพวกกลิ่นยาจีน
อ่า
เฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาลงไปตุ๋นข้างล่าง
ครับ
ต่อ
อ่า ครับ แหม
อ่ะง่ายๆเลยเมนูนี้เพื่อนๆ
ครับ
ทำไว้กินที่บ้านทำไว้ให้เด็กให้ลูกให้หลาน
อ่าถ้าใครมีหม้อเก็บความร้อนนะทำแบบป้าบอกนะ
ให้ ดี อ่าแบบที่ป๊าบอกอะนะ
คือเราต้มจนมันเดือด
เนี่ยเอาไปใส่หม้อไว้เลยจบ
ทิ้งไว้เลย
อ่า
ทำตอนกลางคืนก็ได้กินตอนเช้านะ
อ่าเอาทำไว้อย่างถ้าคนกงคนป่วยกินแล้วได้มีแรงนะบำรุงกำลังบำรุงร่างกายคนกงคนแก่อะไรอย่างเงี้ย
เออ คนแก่กินดี เดี๋ยวไปขโมยสูตรไป
อ่าป๊ามีสูตรเยอะเลย
อ่า เออ
แกทำกับข้าวเก่งนะป๊า
แต่แต่ทำแต่อาหารจีนนะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามารอกันต่อว่ามันจะเป็นไงอ่าก็ตีป้อม
อ่าระหว่างรอทำอะไร
นั่งตีป้อมรอไป
ครับ
สามทุ่มค่อยมากิน
ครับ
ดูผมจะลองตุ๋นนานๆเลยว่ามันจะเป็นยังไง
เออ ชนะยัง
เนาะ
เฮ้ย
แป๊บนึง รับของ
รับของด้วยนะ ตัวละครในเกมชื่ออะไรนะ
ติงลี่
นี่เออใครเจอติงลี่ก็ทักได้
โอเค
เร็วทานหมดแล้ว
นี่เดี๋ยวดูดิเป็นไงบ้างแทมแทมแท
อ๋อ
ม
หอมนะหอมสุดๆเลยนะเนี่ย
มาเดี๋ยวเติมถ่านหน่อย
ก็ชั่วโมงหนึ่งพอดีนะตะกี้นะ เราอันนี้ตอนประมาณสามโมงครึ่งนี่สี่โมงครึ่งเดี๋ยวไปไหนตอนเนี้ย
จะไปล้างรถตั้งหน่อย กลับมาค่อยมานี่นะ
<laughs> อ่า
ดูอีกที หอมเตะจมูกเลย
นี่มันหมูมันก็ออกมาแล้วเนี่ยเป็นน้ำ
เออ
มันมันมันเลยล่ะ
ขอชิมซะหน่อย
ฮะ
ชิมซะหน่อย
ชิมอีกแล้ว <laughs> หิวแหละแหมทำเป็นหลอกชิม <laughs> เปรี้ยงเลยอะ
โอ้โห
เปรี้ยงป้าง
ซดน้ำนี่แบบว่าโคตรโล่งเลย อ่าก็รอผมจะต้นต้น
ต้น
ผมจะต้มแบบว่าตุ๋นนานๆเลย
อ่า
ลองดูสักวันนี้เอาสักสามทุ่มเราตุ๋นตั้งแต่ตอนกี่โมงนะ
อ่า วันสามโมงครึ่ง
สามโมงไปล้างรถก่อนแล้วกันเดี๋ยวกลับมาไอ้ตัวก็
อ่า ครับ รับแฟนก่อน
ไปรับเมีย
<laughs>
เดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันตอนนี้
ครับ
ไปทำภารกิจส่วนตัว
ถ้าลูกยังไม่ออกนี่พี่ก้องก็ต้องไปรับเหมือนกันใช่ไหม
อืม
<laughs> โถชีวิต
ต้องไปรับเหมือนกัน
ชีวิตเรา
ชีวิตชีวิตไอ้กล้อง
<laughs> ชีวิตไอ้ก้องชีวิต
ชีวิตไอ้กล้องไอ้ตัว นะไม่เป็นไรแต่เราก็สู้ๆกันไป
นี่ใครยังต้องแบบว่าไปรับเมียตอนทำงานบ้างครับมาแชร์ประสบการณ์กันหน่อย
เออ ขอดูหน่อย แบบต้องไปรับทุกวันอ่ะ
เออ
มีเวลาแบบว่ากำลังทำอะไรเพลินๆเรื่อย
เออเรารักเขา
เออเราก็ต้องทำ
เออ เฮ้ย
อ่ะดีที่สุดแล้วเพื่อนทำไปเถอะอ่ะไปเดี๋ยวไปล้างรถก่อน
ครับ
ไปด้วยไปรีบรับไอ้ทรายมา Action มา
ล้างรถมาแล้วแหม
เออล้างรถแล้วไปกลับมาแป๊บเดียว
ไม่เยี่ยมเลย
โดนขโมยที่จอดทั้งนั้นอ่ะ ไม่รู้ไปไหนเดี๋ยวรอเข้ามาค่อยขยับ
อ่า
นะอ่ะเรามาดูอันนี้อ้าวไอ้เชี่ยลืมยกลงตัด เติมนะเนี่ยเราก็เติมถ่านไปนะ
อ่า
ก็กี่ชั่วโมงแล้วตัวตอนนี้
ตอนนี้ห้าโมงครึ่งจะหกโมงแล้ว
ก็กี่ชั่วโมงแล้ว
สามแล้ว
ครั้งแรกเลยนะที่ว่าแบบตุ๋นอะไรที่นานที่สุดอะขึ้นชื่อว่าตุ๋นมันก็คือมันต้องนานมันถึงจะอร่อยนะ
อ่า ได้เปิดดูดิ
ถ้า ถ้าตุ๋นน่ะ
หอมดีเดียว
ครับ สีใช่เลยนะ
ขอชิมอีกที
ชิมเพราะว่าอยากชิมหรือว่าหิว
โอ้ยไม่กินข้าวเลย เจ้มจนอ่ะยิ่งนานยิ่งเจ้มจนอ่ะก็เหมือนเดิม
เจ้มจนเลย หรอ
รอไม่มีอะไร
เนี่ยเดี๋ยวพี่ก้องไปวิ่งเล่นกับเด็กน้อยที่สนามเด็กเล่นกัน
ไปทำอะไรดีวะรถก็ไปล้างมาแล้ว
ตีป้อมดิ
ตีป้อมเนาะ
เออ
หมูหมูรู้สึกว่านุ่มๆเลยอะเออ เนี่ย
ชิมอีกแล้ว
ลองนี่เราลองชิมไอ้เนี่ย เก๋าเก๋าเก๋าจังมัน
พี่
โอ้โห
ละลายในปาก
สวยเลย กำลังอะไรเปล่าคือแบบว่ากินตอนเช้าๆนะอากาศเย็นๆนะ
อ่า
ต้มร้อนๆนะหรือพวกแห้งๆนะ
ครับ อ่า
ทำไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นแล้วก็มาอุ่นไม่ไม่ไม่เสียแรงที่ไปเอาสูตรมาไกล
อ่า
นะ
อ่า
ป้าโอ้โหป้าก็แน่นอนเลยให้สูตรเรามา
ครับ
โอ้โหต้องขอบพระคุณป้ามากๆเลยเนี่ย
ครับ
ผมบอกเลยวันนี้ผมจะตุ๋นแม่งสามทุ่มมาดูมันจะเป็นยังไง
แหม มืดแล้ว
เฮียหิวแล้วเนี่ย
ไกลอ่ะ
สองทุ่มเจ็ดนาทีอีกชั่วโมงนึง
นะ
ไปดูหน่อยเว้ย
นี่เซ็ตไฟรอด้วย
น่าต้องเติมน้ำอีกสักหน่อย
ฮะ มันหวดเหรอ
เออเติมนิดหน่อยนะ
แล้วมันจะจืดป่ะหรือว่าปรุงเพิ่ม
ไม่เจอหรอก นะ
เออโอ้สว่างหน่อย
พอ พอยัง
ดึงขึ้นนะพี่ให้มันกดลงโง่ต้องนานเพิ่งรู้ว่าอ๋อขาตั้งไฟมันเสียบตั้งกล้องได้ด้วย <laughs> เออเดี๋ยวหลังตั้งกล้องฮะเอ้ยงัดขึ้นก็ได้พี่งัดขึ้นไปเลยแล้วเปิดสุดๆไปเลย เฮ้ยพี่ก้องยิ่งจก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
วิ่งมารั่วตรงนี้เนี่ยไอ้สัตว์
นี่สว่างแล้วนี่ทำอะไรด้วยเนี่ย
เดี๋ยวทำไข่ลูกเขย
นี่มีไข่ลูกเขยด้วยนะวันนี้แถม ทำไมฐานมันเป็นสีนั้นวะ
เดี๋ยวทำไข่ลูกเขยไปเลย ได้กิน
แถม
อืม
ไข่ลูก
อันนี้ทำอะไรไปบ้างแล้ว
โหทอดไข่ทำนี่ไข่
อ๋อทอดไปแล้วจ้ะ
ต้มไว้ ทอดไปแล้ว
เอาว่าสอนทำน้ำแล้วกัน
อ่านี่
อ่า
ก็กระเทียมกับพริกก็ทอดไว้เจียวไว้ทอดไว้ น้ำปลาเขาแล้ว
ประมาณสองช้อน
เอาเปียก สองสองช้อนเหมือนกัน
ใส่ไปใส่ว่าพอประมาณว่าหวานหวานสักสามช้อน
เสร็จแล้ว
น้ำหน่อย ง่ายๆเลยต้มไข่ทอดแล้วก็เนี่ยแล้วก็เจียวหอม ทอดพริกแห้ง โรย
ก็ได้อยู่
เรียบร้อยจบข่าว อาร์ ซี ดี วี แฮ
สามทุ่ม
สามทุ่มแล้ว หิวที่ผาย แทมแทมแทม นี่นะ
ชิมอีกแกชิมเก่ง <laughs> ชิมเก่ง
อ๋อ เราอันนี้คือมันได้แล้วไง
อ่า
เราชิมว่ามันรสชาติมันพอดีไหมถ้าพอดีก็จบเลย
ไง
ตักเลย
ตักเลยอ่ะ
ไม่ต้องรอแล้ว อืม อ่ารับรองว่าซิ่ง
เฮ้ยลืมใส่หมวก
เออไม่ต้องใส่แล้วหิวแล้ว โอ้ย นานเหลือเกิน
เฮ้ย กว่าจะได้กินเนี่ย
มาครับผมเดี๋ยวมาลองกัน อร่อย
ลองลองหมูดิ
อืมหมู อืม ครับรอบหนองพันเลย อืม
ไง
เขานุ่มขึ้นเลยอ่ะ เนี่ยดูเด็ด
เปื่อยเลยใช่ปะ
อืมเนี่ยมันตุนขาหมูอ่ะ
อืม
นะ หลังทำตุนขาหมูดีกว่าไหมเรา
อ่ะ
อืม พูดถึงเราใช้เห็ดฟางได้หรอ
ได้หมดแต่เห็ดหอมมันจะแบบว่าได้กลิ่นเนี่ยแบบ
อืม
หอมอ่ะ
อื้อหือ
เห็ดเยี่ยมเลยอะ ไอ้อะไรนะตังเซียมตังเซียม ลองกินดูรสชาติมันจะเป็นยังไง
กิ่งมะขาม
ไม่เคยกินใช่ไหม
อืม อืม มันเปื่อยไปเลย
เปื่อยไปเลยนะ
อืมมันนุ่ม
ห่วยซัว
อืม สดน้ำด้วย อือหือ อื้อหือ
เป็นไง
คล้ายๆมันฝรั่ง
ใช่ไหมมันจะแบบ
อืม
มันๆอ่ะ
คล้ายมันฝรั่งเลย คลายหน่อยคลายหน่อย อื้อหือ เข้ากันเลย ด้วย
เนี่ยจริงๆกินเป็นมันข้าวต้มก็ได้นะตักใส่แบบถ้วยแล้วก็เอาข้าวใส่เข้าไปอ่ะ
อืม
เป็นข้าวต้มโซดตอนเช้าอ่ะ
แต่ที่ชอบมากๆคือโต๊ะน้ำ
อ่าน้ำแบบเยี่ยมเลยนะ ดูพี่ปางไม่รอแล้ว <laughs> สั่ง Shopee กินแล้ว <laughs> อ๋อสั่งน้ำสั่งน้ำหวานกินเหรอพี่ปางกินข้าว
โอ้โหเนี่ยดูดิดูกระดูกลุยออกเลยเนี่ยเนี่ย
นะ เออ
เนี่ยไม่ติดเลยอ่ะ
เออ
เห็นไหม เนี่ยไม่มีเนื้อติดเลย
เออ
โอ้โห มาโอเคมากินข้าวกันด้วย
มา
โอเคครับผม ส่วนคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จีต๊วยก็ลาไปก่อนนะครับผมก็นี่
อ่า เอาไปทำตามกันได้
ลองไปทำนะครับ
บักกุเต
มักกูเต๋ อ่าก็อาจจะนานหน่อยนะ
เออ โอ้ยนานเลยล่ะ
แต่ว่าเพื่อความอร่อย
<laughs> ครับ
เพื่อความแบบว่า ให้มันเข้มข้นนะ
อ่า
ผมว่าใช้ได้โอเคเมนูนี้
อ่าก็อย่างที่บอกกับเพื่อนๆทำตามกันง่าย
อ่า อ่าเพื่อนๆทำตามง่ายๆก็ต้มทิ้งไว้แค่นั้นเองไปเดี๋ยวคลิปนี้ผมสองคนก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะทำอะไรฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ๆครับ ครับ